เชลยรักมาเฟียร้าย ซีรีส์ร้อนรักมาเฟีย บทประพันธ์โดย สวิชญา สงวนลิขสิทธิ์ตามพระราชบัญญัติลิขสิทธิ์ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด ไม่อนุญาตให้ลอกเลียนแบบ ดัดแปลง แก้ไข คัดลอก สแกน บันทึก ไม่ว่าในรูปแบบใดๆก็ตาม โดยไม่ได้รับอนุญาตเป็นลายลักษณ์อักษรจากผู้เขียน ตอนที่สอง ห้างสรรพสินค้าชื่อดัง ระมนต้องขอโทษคุณรุจจริงๆนะคะสำหรับเรื่องเมื่อคืน ระมนกระพุ่มมือไหว้อดิรุธเพราะรู้สึกผิดจริงๆ ไม่เป็นไรครับ เห็นยายพอลลี่ว่าพี่สาวคุณรุธโกรธมาก สายตาของอดิรุธฉายแสงบางอย่างแต่ก็ไม่ถึงวินาที ไม่หรอกครับ พี่สาวคุณมีปืน ระมนยังว่าต่อยายพอลลี่บอกว่าถ้าอยู่ต่ออีกวินาทีเดียวฉันกับเพื่อนคงได้ไปพบพระอินทร์ ยายระมน พอลลี่ปรามเพื่อน อดิรุธถอนหายใจ ผมต้องขอโทษแทนพี่สาวผมด้วยแล้วกันนะครับ ไว้คุณรุธขาคนที่ต้องขอโทษต้องพวกเราสิคะเยอรมนนี่ต้องกราบเบญจางคประดิษฐ์ให้คุณรุธเลยล่ะค่ะ อดิรุธหลุดคำเพราะระมนคอนเพื่อน ถ้างั้นพวกเราขอเลี้ยงข้าวคุณรุธเป็นการไถ่โทษนะคะ พอลลี่ยื่นข้อเสนอ เออวันนี้ผมคงไม่สะดวกเพราะมีเคสผ่าตัดช่วงเย็นๆว้ายตายเป็นคุณหมอหรือคะเนี่ยโอ้ยทั้งหล่อทั้งรวยและมีความสามารถ อดิรุธเกาท้ายทอยแก้เขินกับคำชมโต้งๆ สรุปว่าวันนี้กินข้าวไม่ได้ ครับงั้นเป็นวันพุธนี้ได้ไหมคะ พอลลี่ขยับเข้าใกล้อดิรุธชายหนุ่มหยิบมือถือมาดูได้ครับเพราะผมไม่มีเคสผ่าตัด ถ้างั้นพอลลี่ขอเบอร์คุณหมอรุธไว้หน่อยได้ไหมคะจะได้นัดแนะกัน พอลลี่ ระมนกระทุ้งศอกที่ท้องของเพื่อนอะไรยะ แกไปขอเบอร์คุณเขาอย่างนั้นได้ยังไง เอานางชนีไม่ขอเบอร์แล้วจะให้ขอโทรเลขหรือไงยะ อดิรุธหัวเราะเสียงดังกับท่าทางของพอลลี่ อุ๊ยขอโทษค่ะ ไม่เป็นไรครับ เขายิ้มและยื่นนามบัตรให้พอลลี่ ถ้ายังไงก็โทรมาบอกผมตามเบอร์ในนามบัตรได้นะครับผมต้องไปแล้วไว้เจอกันครับ ค่ะขับรถดีๆนะคะ ขอบคุณครับ อดิรุธโค้งให้ทั้งคู่แล้วเดินพ้นสายตา ผู้ชายอะไรก็ไม่รู้หล่อหล่อ โอ๊ยพอพอฉันหิวหาอะไรกินกันเถอะ ระมนลูบท้องด้วยความหิว แกเลี้ยงนะเออ ร่างระหงของอดิสาสวมชุดหรูของดีออกำลังยืนอยู่หน้าประตูเพื่อรอรับน้องสาว เธอยิ้มกว้างทันทีที่รถคันหรูขับเข้ามาภายในตัวบ้าน ว้าว พี่ดิ สวยที่สุด สวัสดีครับ อดิสารับไหว้น้องเขย เข้าไปข้างในบ้านกันดีกว่า พี่สั่งแม่ครัวทำของโปรดพาไว้เยอะเชียว จริงเหรอคะ งั้นต้องมีกุ้งมังกรนะสิคะ มีแน่นอน ตัวโตทั้งนั้นเลย เนื้อนี่หวานเชียว นึ่งกับน้ำจิ้มซีฟู้ด โอ้ย แค่คิดน้ำลายก็หกแล้วค่ะ เสกสรรเดินตามภรรยาและพี่สาวของหล่อนด้วยรอยยิ้ม ภรรยาของเขามักจะอ้อนอดิสาแบบนี้ทุกครั้งที่มาเยือนบ้านหลังนี้ เสกสรรรับรู้ได้ถึงความรักและความห่วงหาที่อบอวลเต็มไปหมด แล้วสันล่ะ งานเป็นไงบ้าง ผมได้เลื่อนตำแหน่งแล้วครับ ว้าว อย่างนี้ต้องฉลอง ไวน์สักขวดไหม ดวลกับพี่ เสกสรรเหลือบมองภรรยา อดิสาหัวเราะ ทำไมต้องมองยายพาล่ะ ก็คุณพาเป็นเจ้านายของผมอีกที ตายจริงคุณสัน ทำไมพูดแบบนี้ล่ะคะ อดิภาค้อนสามี แล้วไม่จริงหรือไงแม่น้องสาว อดิสาโยกศีรษะอดิภา แม่น้องสาวตัวดีได้แต่หัวเราะเสียงดัง สรุปจะให้น้องเขยพี่ดวลไวน์กับพี่ไหม อืม ขวดเดียวพอนะคะ เดี๋ยวเมาแล้วตื่นไปทำงานไม่ไหว แค่นั้นก็โอเคแล้วล่ะ จากนั้นทั้งสามก็รับประทานอาหาร พร้อมกับจิบไวน์ไปเรื่อยๆ ดูเหมือนว่าไวน์ขวดเดียวคงไม่พอ อดิภาส่ายหน้าไม่อนุญาต จึงเป็นอันว่าการดวลนี้จบลง เราที่ว่าได้เลื่อนตำแหน่งนี่เป็นยังไงบ้าง อดิสาเริ่มบทสนทนาหลังจากรับประทานอาหารเสร็จแล้ว ทั้งสามจึงมานั่งรับลมข้างสระว่ายน้ำแทน ผมได้เป็นผู้จัดการที่ญี่ปุ่นครับ เสกสรรยิ้ม หันมองภรรยา แต่อดิสาเลิกคิ้ว ญี่ปุ่นอย่างนั้นเหรอ ครับ ถ้างั้นก็ต้องย้ายไปที่โน่นน่ะสิ ครับ บรรยากาศเริ่มเปลี่ยนไป ทุกคนเงียบนานจนน่าใจหาย พี่ดิคะ ถ้าสันไปญี่ปุ่น พาก็ต้องตามไปด้วยสินะ อดิสาฝืนยิ้ม พี่ดิ อดิภากอดแขนพี่สาว เราจะไปเมื่อไหร่ล่ะ อาทิตย์หน้าครับ ทำไมปุบปับแบบนั้น ทางนั้นขาดตำแหน่งนี้พอดีครับ อดิสาถอนหายใจ ลูบศีรษะอดิภาแล้วหอมหน้าผาก พี่ดิคะ พาอยู่กับพี่ดิที่นี่ก็ได้นะคะ ทำอย่างนั้นก็เอาเปรียบสันเขาแย่ พี่ไม่เป็นไร แต่พี่อยู่คนเดียวมาตลอด ไม่เป็นไรหรอก พาต้องทำหน้าที่ภรรยาให้ดีที่สุดนะ บางทีถ้าพาไปอยู่ที่โน่น อาจจะกลับมาเยี่ยมพี่ พร้อมหลานสักคนสองคนก็ได้ อดิภาเขินหน้าแดง พี่ดี ดีใจด้วยนะสัน พี่ดูคนไม่ผิดจริงๆ สันให้ความสุขกับยายพาได้อย่างที่หวังและทำได้ดีซะด้วย ยังจำวันที่แต่งงานได้ไหมว่าพี่พูดอะไร ดูแลพาให้ดีที่สุด เพราะพาต้องจากครอบครัวไปอยู่กับสัน พาต้องละทิ้งทุกอย่าง แล้วก้าวเดินไปยังชีวิตใหม่กับสัน ฮ่าคิดแล้วก็ใจหาย อดิสาหย่อนกายลงบนเก้าอี้อย่างหมดแรง อดิภารีบกอดเธอไว้ จะเป็นไปได้ไหมว่าอีกหนึ่งอาทิตย์เราสองคนจะมากินข้าวกับพี่ทุกวัน ได้สิคะทำไมจะไม่ได้ พากับคุณสันจะมากินข้าวกับพี่ดิทุกวันจนกว่าจะเดินทาง อดิสาประคองใบหน้าของน้องสาวไว้ เธอยิ้มละไมและจรดปลายจมูกลงที่กลางหน้าผาก พี่รักพานะ พาก็รักพี่ดิค่ะ หากชาตินี้พาตายไป ชาติหน้าพาขอเป็นน้องสาวพี่ดิอีกครั้งนะคะ ทุกชาติก็ยังได้ สัญญาแล้วนะ จ้า อดิสากอดอดิภาแล้วรู้สึกใจหาย อดิภาคือน้องสาวที่เข้าใจเธอทุกอย่าง ไม่ว่าเธอจะคิด หรือทำอะไร น้องสาวคนนี้ก็คอยอยู่เคียงข้างเสมอ อดิภาเป็นทั้งน้องสาวและที่ปรึกษา อดิภาคือทุกสิ่งนับตั้งแต่บิดามารดาเสียชีวิต อดิรุธไม่รักและเกลียดเธอ เธอจึงทุ่มทั้งชีวิตให้น้องคนนี้ ส่งอดิภาให้เสกสรรที่เธอพินิจแล้วว่าคู่ควรและสามารถดูแลอดิภาได้เป็นอย่างดี และเขาก็ทำได้อย่างที่เธอหวัง อดิสากอดอดิภาแน่นขึ้น เธอรู้สึกเหมือนกับว่านี่อาจจะเป็นกอดสุดท้ายของเธอณร้านอาหารย่านลาดพร้าว คุณพ่อคุณแม่กินเยอะๆสิคะ อุตส่าห์ออกมากินข้าวนอกบ้านทั้งที กินอย่างกับแมวดม ระมนทำแก้มป่อง งอนบิดามารดา จ้า กินแล้วจ้ะ คุณแม่น่ะผอมลงไปเยอะเลยรู้ไหม ต้องกินเยอะๆค่ะ ระมนตักอาหารจานโปรดให้ท่าน หนูกินเลยลูก ไม่ต้องตักให้แม่ ตอนเด็กๆคุณแม่ยังตักให้หนูเลย ตอนนี้หนูโตแล้วก็ต้องเป็นคนตักอาหารให้พ่อแม่สิคะ งั้นก็ตักมาเยอะๆเลย พ่อจะกินให้หมด เยี่ยมมากเลยค่ะคุณพ่อ ระมนยกนิ้วโป้งให้บิดาพร้อมขยิบตา กินเยอะ เดี๋ยวตอนดึกๆก็ท้องอืดอีกหรอกค่ะ ไม่เป็นไร ผมมียาสลายแก๊ส ระมนหัวเราะเมื่อบิดาชูมันขึ้นมา ท่านเตรียมพร้อมเสมอ เราดื่มไวน์กันหน่อยไหมคะคุณพ่อ เอาสิ พ่อเปรี้ยวปากพอดี นี่คุณต้องขับรถนะ เดี๋ยวหนูขับเองค่ะ แต่หนูก็ดื่มกับพ่อนี่ ดื่มนิดๆหน่อยๆ ไม่เป็นไรหรอกค่ะคุณแม่ นะคะ นิดเดียวเอง เจอลูกอ้อนเข้าไปเป็นใครก็ต้องยอม ก็ได้จ้ะ นิดเดียวพอนะ ค่ะ นิดเดียว ระมนและครอบครัวรับประทานอาหารเสร็จ เช็คบิล และออกจากร้าน ฝนห่าใหญ่เทลงมาอย่างหนักหน่วง ตายแล้วรีบขึ้นรถกันเร็ว บิดาระมนประคองสีภรรยาระมนทำหน้าที่คนขับรถ อะไรเนี่ยจู่ๆก็ตกเมฆสักก้อนก็ไม่เห็นมีพี่ลึก ระมนบ่นแล้วจึงออกรถ ไม่ต้องรีบนะลูกฝนตกหนักขนาดนี้เดี๋ยวเกิดอุบัติเหตุ ค่ะคุณแม่ และเป็นจังหวะเดียวกับที่อดิสาร่ำลาน้องสาวและน้องเขย ฟ้าครึ้มมาเชียว นอนพักที่นี่ไหม อดิสาเสนอ พรุ่งนี้ผมมีประชุมเช้าครับคงไม่สะดวก อ้าวอย่างนั้นเหรออืมงั้นรีบกลับกันดีกว่าสันขับรถดีๆนะ ครับพี่ดิ พาไปก่อนนะคะ อดิภากอดพี่สาวอีกรอบ พรุ่งนี้มากินข้าวด้วยกันนะ ค่ะ เสกสรรออกรถเขาหันมองภรรยา มีอะไรหรือเปล่าพา อดิภาหน้านิ่วคิ้วขมวด เปล่าค่ะ แล้วทำไมทำหน้าอย่างนั้นล่ะ เมื่อกี้เหมือนเห็นอะไรบางอย่าง เอ เสกสรรทำหน้าเจ้าเล่ห์ผีเหรอ ไว้คุณสันพูดอะไรเนี่ยกลางค่ำกลางคืนบ้าจริง เสกสรรหัวเราะเสียงดังดึงมืออดิภาเข้ามาจูบและทาบที่อกของเขา ผมรักคุณนะคุณพา อดิภายิ้มเขิน คุณรักผมไหม ขนาดนี้แล้วยังจะถามอีกเหรอคะ ว่าไงล่ะ รักสิคะรักมากด้วยค่ะ อดิสาโบกมือให้ทั้งคู่จนรถแล่นพ้นสายตาอดิสารู้สึกใจหายอย่างบอกไม่ถูกเธอถอนหายใจหันหลังกลับแต่ยังไม่ได้ก้าวฝนก็ตกลงมาอย่างกับฟ้ารั่วอดิสาเป็นห่วงน้องสาวและน้องเขยหญิงสาวจึงส่งข้อความหาอดิภา ถึงบ้านแล้วโทรหาพี่ด้วยนะ แต่ใครจะรู้นอกจากเบื้องบนว่านั่นคือข้อความสุดท้ายที่อดิภาจะได้อ่าน เท้าสวยที่สวมเพียงรองเท้าใส่ในบ้านเดินเร็วๆแค่สักระยะก่อนเปลี่ยนเป็นวิ่งหัวใจของอดิสาแทบหยุดเต้นทันทีที่น้องชายโทรไปหาว่าอดิภาและเสกสรรเกิดอุบัติเหตุรถยนต์อาการสาหัส อดิรุธอยู่ในห้องฉุกเฉินน้องชายของเธอกำลังทำหน้าที่อย่างสุดความสามารถ อดิสาไม่สามารถนั่งติดเก้าอี้ได้เธอจึงผุดลุกผุดนั่งตลอดเวลา รุธ อดิรุธออกมาแล้วหลังจากผ่านไปสามชั่วโมง พาเป็นยังไงบ้าง พี่พาเสียเลือดมากเรากำลังรอเลือดอยู่ครับ อดิภามีกรุ๊ปเลือดที่แตกต่างจากเธอและน้องชาย แล้วสันล่ะ อดิรุธหน้าเครียดแววตาฉายความเศร้า เหล็กเสียบเข้าปอดจนทะลุกระโหลกร้าวเพราะแรงอัดจากรถอีกคัน พี่สันเสียเลือดมาก หมายความว่ายังไงรุธ พี่สัน จากเราไปแล้วครับ เหมือนถูกอะไรช็อตเข้าที่หัวใจ ร่างกายของอดิสาแน่นิ่งไป เธอตาค้าง อ้าปากกว้าง ก่อนจะถลาลงกับพื้น แล้วร่ำไห้เสียใจอย่างสุดทน ถึงเสกสรรจะเป็นเพียงน้องเขย แต่เขาก็ขึ้นชื่อว่าเป็นคนในครอบครัว อีกทั้งเสกสรรยังเป็นคนดีที่หาใครเทียบได้ หน้าที่การงานของน้องสาวกำลังไปได้ดี ชีวิตของน้องเขยกำลังทะยานขึ้นสูง พร้อมกับน้องสาว แต่แล้วทุกๆอย่างก็มาลายสิ้น แล้วรถอีกคันล่ะ สามคนพ่อแม่ลูกครับ ลูกสาวเป็นคนขับ จากการตรวจสอบเธอมีแอลกอฮอล์ในกระแสเลือด เมาแล้วขับ ครับ คุณหมอคะ คนไข้อาการแย่แล้วค่ะ อดิสาหน้าตื่น คว้ามือน้องชาย รุธต้องช่วยพาให้ได้นะ ผมจะทำสุดความสามารถ อดิรุธวิ่งเข้าไปในห้องฉุกเฉินอีกรอบ ครั้งนี้กินเวลานานจนคนรอเริ่มท้อและเหนื่อย อดิสาเอนหลัง หลับตาลง แล้วพลอยหลับไป พี่ดิคะ แรงสะกิดทำให้อดิสาตื่น พา ค่ะ พาเอง พาไม่เป็นอะไรใช่ไหม ใช่ค่ะ พาไม่เป็นอะไร อดิสากอดอดิพาแน่น พารู้สึกสบายตัวที่สุดเลยค่ะตอนนี้ พาไม่เจ็บ ไม่ปวดตรงไหนเลยเหรอ อดิสาสำรวจร่างกายน้องสาว หล่อนส่ายหน้า ไม่สักนิดค่ะ อดิพายิ้มกว้าง น้องสาวเธอยิ้มสวยเสมอ คุณพา เสียงทุ้มจากด้านหลัง เสกสรรเดินเข้ามาคว้ามือภรรยา แต่พาต้องไปแล้วค่ะ พี่ดีดูแลตัวเองดีๆนะคะ พาจะไปไหน อดิพาเริ่มเดินออกไปไกล พร้อมกับเสกสรร เธอวิ่งตามเท่าไหร่ก็ไม่ทัน สันจะพาพาไปไหน อย่าทิ้งพี่ไปนะ พา สัน อดิสาสะดุ้งตื่น เธอวิ่งไปเกาะที่หน้าประตูห้องฉุกเฉิน ภาพที่เห็นผ่านกระจกทำเอาลมหายใจขาดห่วง ไม่จริง ไม่จริง อดิรุธเดินออกจากห้อง สีหน้าเขาเปลี่ยนไป พาปลอดภัยแล้วใช่ไหมรุธ คุณดิ คือ พาปลอดภัยแล้วใช่ไหม ตอบพี่สิรุธ อดิสาเผลอตะคอกน้องชาย คุณดิ ตอบพี่มา พี่พาจากเราไปแล้วครับ ไม่จริง อย่าหลอกพี่รุธ อย่าหลอกพี่ พี่พาไม่อยู่กับเราแล้วครับคุณดิ พา อดิสาวิ่งเข้าไปหาร่างที่ไร้วิญญาณของน้องสาว ยายพา ยายพา ตื่นสิ เธอคว้าร่างซึ่งยังอุ่น คล้ายคนที่แค่หลับไปมากอดไว้ ทั้งยังพยายามปลุกให้ตื่น ไหนบอกว่าจะมากินข้าวกับพี่ทุกวันไง พาอย่าทำแบบนี้สิ ไม่เอานะ พา ตื่น พาอย่าทิ้งพี่ไป พา อดิสาร้องไห้โวยวายอย่างกับคนบ้า หัวใจของเธอเหมือนโดนกระชากหลุดออกจากร่าง ร่างของคนในอ้อมแขนค่อยๆเย็นลง จนสุดท้ายก็เย็นชืด ย้ำชัดถึงการไร้ชีวิต และกรีดลึกลงไปในใจของอดิสา ให้ยอมรับว่าน้องสาวได้จากเธอไปแล้วจริงๆ งานศพของอธิภาและเสกสรรจัดขึ้นอย่างเงียบๆ มีเฉพาะญาติผู้ใหญ่เท่านั้น อดิรุธเป็นคนดูแลทุกอย่าง ส่วนพี่สาวคนโตอย่างอดิสาไม่มีกระจิตกระใจจะทำอะไร นอกจากกอดรูปอธิภา และเป็นใบ้ไม่พูดคุยกับใครมาร่วมอาทิตย์ ไม่มีใครรู้ว่าอดิสาคิดอะไรอยู่ รุธ ครับ ฝ่ายโน้นเขาว่ายังไงบ้าง เรื่องคดีความอดิสาให้อดิรุธเป็นผู้ดูแล ทราบจากน้องชายว่าฝ่ายนั้นเพียงบาดเจ็บเล็กน้อย และไม่มีใครเสียชีวิต คนขับมีแอลกอฮอล์ในกระแสเลือดเกินมาตรฐาน ทำให้ทุกอย่างเข้าล็อก นั่นคือเมาแล้วขับ ทางนั้นจะสู้คดีความครับ ฮะ ทำผิดแล้วไม่ยอมรับผิด สู้ก็สู้สิ พี่ไม่กลัวหรอก คิดหรือว่าคนอย่างอดิสาจะยอม อดิสายังคงมองที่รูปถ่ายของน้องสาวไม่วางตา แต่ทางนั้นก็มีเส้นสายอยู่เหมือนกันนะครับ จะใหญ่แค่ไหนกันเชียว นายพลพิสุทธิ์ครับ อดิสาหมุนเก้าอี้กลับ นายพลพิสุทธิ์ที่ได้ชื่อเรื่องความยุติธรรมน่ะหรอ ครับ คราวนี้คงไม่ยุติธรรมละสิท่า ลูกสาวตัวเองขับรถชนคนตายทั้งสองคนคงสู้ไม่ถอย แล้วคุณดิจะเอาอยัางไงครับ หาทนายเก่งๆแล้วสู้มันไปก่อน สู้อย่างถูกต้องตามกฎหมาย แต่ถ้ามันไม่ได้เรื่อง พี่จะใช้ศาลเตี้ย ตัดสินคนอย่างเด็กนั่นเอง รูปผู้หญิงที่อยู่ในมือของอดิสา คือระมน เธอจำผู้หญิงเมาแล้วเลื้อยนั่นได้ดียายเด็กบ้าขี้เมาทำอ่อยอดิรุธและนี่คงเมาหัวราน้ำจนต้องพรากชีวิตน้องสาวและน้องเขยของเธอไป ซึ่งครั้งนี้เธอไม่มีวันยอม คดีความไม่คืบหน้าจนเวลาล่วงเลยมาเกือบปี นายพลพิสุทธิ์สูญเสียเงินไปมากเพื่อยื้อชีวิตลูกสาวเพียงคนเดียวไม่ให้ต้องใช้ชีวิตในคุกที่แสนทรมาน สามพ่อแม่ลูกกอดคอกันร้องไห้เมื่อต้องขายบ้านที่อาศัยมาหลายสิบปี ให้หนูเข้าคุกเถอะค่ะคุณพ่อ ไม่ได้พ่อไม่ยอม แต่หนูผิดจริงๆหนูฆ่าพวกเขา ไม่พ่อไม่ยอมลูกไม่รู้หรอกว่าในนั้นมันน่ากลัวขนาดไหนหนูไม่มีทางอยู่ที่นั่นได้ แต่หนูฆ่าคนหนูต้องรับผิดชอบทำไมคุณพ่อต้องทำแบบนี้พอเถอะค่ะหนูยอมรับผิดทุกอย่างเราทำผิดต่อคนตายมามากให้หนูได้ชดใช้ในสิ่งที่ทำลงไปเถอะค่ะคุณพ่อ ไม่ พ่อมีเพื่อนทนายเก่งๆหลายคนเขาต้องช่วยลูกได้ นายพลพิสุทธิ์ยืนกรานเขาจะทำทุกอย่างเพื่อให้ลูกสาวพ้นโทษแม้ใครจะตราหน้าด่าอย่างไรก็ไม่สนระมนอ่อนใจที่จะพูดกับบิดาแม้ความจริงหล่อนรู้สึกผิดมากแค่ไหนนามบัตรของอดิรุธยังอยู่หล่อนจึงติดต่อเขาและนัดเจอกันที่ร้านกาแฟข้างโรงพยาบาล สวัสดีค่ะคุณรุธ คุณหมอหนุ่มพยายามปั้นหน้าส่งยิ้มให้คนตรงหน้า
ดื่มอะไรไหมครับ
ไม่ค่ะระมนอยากพูดเข้าเรื่องเลย
ว่ามาสิครับ
ระมนคงพูดอะไรไม่ได้มากนอกจากระมนเสียใจและขอโทษ
มาบอกตอนนี้มันช้าไปหรือเปล่าครับ
น้ำเสียงคุณหมอหนุ่มดูขุ่นมัว ระมนพร้อมชดใช้ทุกอย่างระมนไม่อยากตื่นขึ้นมาแล้วฝันร้ายอีกแล้ว
พร้อมชดใช้แล้วทำไมถึงปล่อยให้คดีความมันยืดเยื้อขนาดนี้
ตรงนั้นระมนไม่ขอพูดถึงนะคะแต่ตอนนี้ระมนพร้อมแล้วที่จะชดใช้ทุกอย่าง
คุณจะให้ผมทำยังไงจับคุณถ่วงน้ำหรือขับรถชนคุณให้ตายเหรอ
เสียงของอดิรุธยังไม่เปลี่ยนไปจากเมื่อครู่ จะทำอะไรก็ได้ค่ะระมนยอม อดิรุธมองหน้าเฉลยที่ก้าวเท้าเข้ามา รอรับโทษแต่โดยดี
เรื่องนี้ผมคงตัดสินใจอะไรไม่ได้
ระมนมีสีหน้าไม่ดี
แต่พี่สาวของผมคงมีวิธีจัดการกับคนที่พรากพิพาไปจากเรา
ระมนรู้ได้ถึงน้ำเสียงที่แปลกแปลงเพราะนั่นเกิดจากการกระทำของเธอเองเหตุการณ์ในวันนั้นเกิดขึ้นตอนที่เธอกำลังง่วงและเผลอหลับในไปเพียงไม่กี่วินาทีแต่อดิรุธและพี่สาวของเขาต้องสูญเสียบุคคลอันเป็นที่รักไปตลอดกาล